อยากรู้กันไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นคนคิดค้นแคลคูลัสขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ แคลคูลัสถูกคิดค้นขึ้นมาโดยนักคณิตศาสตร์ สอง คนครับ ซึ่งไม่รู้จักกันเลยนะครับ แต่ก็คิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ คนแรกนะครับทุกคนรู้จักดีเลยก็คือไอแซคนิวตันของเรานี่เองนะครับ ใช่ครับนิวตันคนที่คิดสมการ F เท่ากับ ma นั่นแหละ ย้อนกลับไปในสมัยปีคศ หนึ่งหกหกหก สมัยนั้นเนี่ยนะครับนิวตันพยายามที่จะอธิบายนะครับสิ่งที่เรียกว่าอัตราเร็ว ซึ่งอัตราเร็วของนิวตันเนี่ยนะครับมันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางต่อด้วยเวลาเนี่ยแหละครับคือนิยามของการ diff ตอนนั้นเนี่ยนิวตันเนี่ยเขาใช้ชื่อทฤษฎีนี้นะครับว่า method of fusion ไม่ได้เรียกว่าแคลคูลัสนะตอนนั้นนะนิวตันเขาคิดแล้วเขาก็จดลงไปในสมุดโน้ตครับแต่เขาไม่ได้ตีพิมพ์ครับหลังจากนั้นอีก เจ็ด ปีนะครับนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมัน ชื่อว่ากรอตฟรีดไลนิตก็ได้คิดค้นศาสตร์ที่เขาตั้งชื่อว่าแคลคูลัสละโดยเขานิยามนะครับสัญลักษณ์ของอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวแปร y เทียบกับตัวแปร x เนี่ยนะครับว่าเป็น dy by dx นะครับที่เราเรียนกันอยู่ทุกวันนี้แหละนะครับมาจากไลนิตโดยไลนิตนะครับเขาคิดแล้วเขาก็ตีพิมพ์เลย ซึ่งเขาใช้ชื่อผลงานทางวิชาการเนี่ยนะครับว่า differential calculus ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งหลังจากนั้นอีกประมาณ เก้า ปีนิวตันก็ได้ตีพิมพ์นะครับผลงานของเขาชื่อว่า method of fusion นั่นแหละนะครับคือคิดไว้นานแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะตีพิมพ์เนี่ยนะครับล่วงเลยมานานมาก มันก็เลยเกิดเป็นข้อถกเถียงกันนะครับว่าเอ๊ะใครกันแน่นะที่เป็นคนคิดแคลคูลัสกันแน่นะครับสุดท้ายนะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่าทั้งนิวตันแล้วก็ไลนิตต่างก็คิดค้นแคลคูลัสขึ้นมาทั้งคู่นะครับโดยที่ไม่ได้ขึ้นต่อกันแค่ว่าบังเอิญเหมือนกันเฉยๆจบแล้วครับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ